Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมารีวิวเนาะเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการเขียน ชื่อหนังสือก่อนนะครับ หัวใจนักเขียนเขียนโดยคุณอุทิศเหมมูลเนาะ ต้องบอกว่า ถ้าบรรดาหนังสือที่ผมอ่านเนี่ย อ่ามันส่วนใหญ่อ่านไล่เรียงให้ฟังนิดเดียว ส่วนใหญ่หนังสือที่อ่านจะเป็นแนวพัฒนาตัวเอง รองลงมาจะเป็นแนวบริหารธุรกิจนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีความหลากหลายละนิยายอ่านบ้างนะครับ หนังสือเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับ ประวัติชีวบุคคลอะไรเงี้ยอ่านบ้าง แต่ก็ไม่ไม่ใช่เป็น mainstream เท่ากับพัฒนาตัวเองกับบริหารธุรกิจนะครับ แต่หนึ่งในหนังสือที่ผมก็ชอบอ่านเหมือนกัน แต่มันไม่ค่อยถูกผลิตมาเยอะมากนักเนี่ยคือหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ การเขียนหรือเกี่ยวข้องกับนักเขียน เรียกว่าผมผมเห็นเมื่อไหร่มันจะอดไม่ได้ เพราะว่าส่วนตัวชอบเขียนหนังสืออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย เล่มนี้ก็เห็นชื่อเลยหัวใจนักเขียน ก็ ปิ๊งขึ้นมาทันทีว่าแบบอยากอ่านน่ะ แล้วก็คนเขียนคือคุณอุทิศเหมมูลก็เป็นนักเขียนระดับซีไรต์นะครับ ก็ก็ก็ไม่ธรรมดา อ่านแล้วเนี่ยคือหนังสือไม่ไม่ใช่แนว how to ไม่ได้แนวบอกว่าวิธีการเขียนให้ดีต้องมีกี่ย่อหน้าอะไรไม่ใช่เลยนะไม่ใช่เลย แต่มันเป็นการเล่าเรื่อง ของคุณอุทิศเองนะครับ ซึ่งเป็นนักเขียนชั้นนำอะเนาะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ทำไมเขาถึงมาเขียน แล้วก็ การเขียนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วภาษาคุณอุทิศก็เหมาะกับที่เป็นนักเขียนระดับระดับท็อปนะครับพออ่านแล้วมันก็ สละสลวยอะทั้งทั้งที่เป็นหนังสือที่เหมือนกับ เล่าเรื่องธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเออผมก็รู้เลยว่าถ้าถ้าผมเขียนผมคงไม่ได้ใช้ภาษาแบบนี้แน่ๆ แต่ก็อ่านแล้วเพลินนะ แล้วก็มาจดข้อคิดอาจจะเป็นไฮไลท์บ้างแล้วข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้บ้างนะ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ชอบเขียนหรือว่าสนใจเรื่องการเขียนก็ได้นะครับ อันแรกนะ การเขียนช่วยพัฒนาความสามารถของตัวเราครับ และทำให้ตัวเรารู้สึกมีค่าครับ จริงๆ เรื่องการเขียนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเขียนนะ ผมว่าทุกคนก็ต้องเขียน คุณเขียนอีเมลหาคนอื่นนี่คุณก็เป็น ใช้ทักษะการเขียนละ ผมว่าการเขียนมันคือการเรียบเรียงความคิดอะ อย่างอ่านหนังสืออะผมยกตัวอย่างเพิ่มนะ ผมอ่านหนังสืออะผมก็เข้าใจนะ แต่เชื่อไหมเวลาผมจะถอด สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการอ่าน ซึ่งเอามารีวิวในพอดแคสต์เนี่ย ตอนนั้นอะมันต้องคิด มันไม่ใช่อยู่ดีๆถอดออกมาได้นะ มันต้องคิด เพราะนั้นการเขียนเนี่ยอย่างน้อยๆนะอย่างแรกที่ความสามารถที่เราได้คือความสามารถในการคิด อันที่สองคือตอนเขียนนะคุณต้องเรียบเรียงภาษาใหม่นะ คือมัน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 ต้องใช้ความสละสลวยของภาษาระดับหนึ่งอะ อันที่สองที่คุณอุทิศเขียนไว้บอกทำให้ตัวเองรู้สึกมีค่าทำไมรู้ป่ะอันนี้แชร์ในความความเห็นผมด้วยนะ เพราะเวลาเราเขียนนะเรากำลังถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคนอ่านครับ น้อยคนที่พยายามจะเขียนโจมตีเขียน fake news อันนั้นก็คงไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราตัวเองรู้สึกมีคุณค่าหรอกแต่ว่าเอาทั่วๆไปอ่ะอย่างอย่างข้อคิดอันเนี้ยที่ผมมามาเขียนแล้วก็เอามาพูดในในภายหลังเนี่ย แต่พอผมเขียนผมลงในเพจทุกครั้งนะครับ เกือบทุกครั้งแล้วกันเนาะ คือผมก็รู้สึกว่าเออสิเราทำสิ่งดีๆเนาะแล้วก็มีคนมาขอบคุณอะไรต่างๆนานาอันนี้คือคือสิ่งที่ อยากจะแชร์นะว่าการเขียนมันช่วยพัฒนาเราได้จริงๆนะครับ อ่ะมาถึงข้อคิดข้อที่สองนะครับ สิ่งที่ให้ความหมายกับชีวิตจะไม่ฆ่าเราครับแต่สิ่งแวดล้อมสามารถบั่นทอนและทำลายตัวเราได้ อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นข้อคิดเรื่องจากการเขียนโดยตรงนะแต่ว่าอ่านอย่างที่บอกนะครับคุณอุทิศแกก็เขียน เล่าเรื่องชีวิตด้วย ซึ่งผมก็ชอบคำนี้เนาะแล้วผมก็พยายามจะไปลิงก์กับ ชีวิตหรือแม้กระทั่งการเขียนนะ อย่างอย่างการเขียนผมถือว่าเป็นสิ่งที่ให้ความหมายกับชีวิตเนาะเพราะนั้นการเขียนไม่ฆ่าเราแน่ๆแต่แต่มันก็มีบางสิ่งที่ทำลายเราบั่นทอนเราเช่นสิ่งแวดล้อมนะเราเจอคน toxic คนที่มา จัดเราตัดสินเราแบบที่มันไม่ยุติธรรมอ่ะ มันก็อาจจะบั่นทอนเราได้แต่แต่ผมก็พูดต่อไปอีกนิดนึงนะก็อย่ายอมให้คำพูดพวกนั้นมาหยุดยั้งการเขียนของเรา จริงๆมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเขียนนะครับในหลายๆเรื่องอ่ะท่านทำอะไรที่มันมีความหมายในชีวิตท่านอ่ะท่านทำความดีอ่ะแต่แบบคนก็ไม่เห็นความดีของท่านหรือว่าคนอาจจะพูดจาบั่นทอนทำให้ท่านเสียกำลังใจอ่ะผมก็เข้าใจนะมันก็เสียกำลังใจจริงแหละ แต่อย่าให้เขามา หยุดยั้งเรานะอย่าให้เขาหยุดยั้งการทำความดีของเรา ข้อสามครับคุณอุทิศพูดถึงว่าพอทุกคนรู้ใช่ไหมคุณอุทิศเป็นนักเขียนระดับท็อปของประเทศเราเนี่ย เขาจะไปถามพี่อยากเป็นนักเขียน คุณอุทิศก็บอกอยากเป็นนักเขียนก็ต้องเขียนครับมันไม่มีทางลัดอย่างอื่นเลยนะครับ อยากเป็นนักเขียนมาอ่านหนังสืออย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับอยากเป็นนักเขียนจะไปเข้าคอร์สเรียนยังไงก็ยังไม่ได้นะไม่ได้แปลว่าห้ามอ่านหนังสือไม่ได้แปลว่าห้ามเข้าคอร์สคอร์สเรียน แต่อยากเป็นนักเขียนก็ต้องเขียน ผมว่าตรงไปตรงมาเหมือนกันเนาะ แต่แปลกเหมือนกันเนาะหลายคนอยากเป็นนักเขียนแต่ไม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 ่เริ่มต้นเขียน มันก็จะคล้ายๆก็ว่าเราอยากเป็นนักวิ่งแต่เราไม่วิ่งอ่ะ ไม่วิ่งมันก็เป็นนักวิ่งไม่ได้นะต่อให้เราไปดูคลิปการวิ่งดูอะไรมันก็ไม่ใช่นักวิ่งอ่ะ คล้ายๆกันอยากเป็นนักเขียนก็ต้องเขียนผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะที่คนไม่กล้าเพราะว่ากลัวว่าสิ่งที่เขียนจะไม่ดี ขอต่อยอดไปอีกนิดนึงแล้วกันพูดถึงนักเขียนระดับท็อปอีกท่านหนึ่งฮะพี่จุ้ยสุบุญเลียงครับผมเคยไปเรียนเขียนกับพี่จุ้ยนะซึ่งตอนที่ผมเรียนนะผมออกหนังสือมาเป็นสิบ สิบเล่มแล้วนะครับ พี่จุ้ยบอก สำหรับคนที่อยากเริ่มเขียนนะพี่จุ้ยก็สอนแต่แต่ผมก็เอามาจะเอามาใช้กับตัวผมด้วยเนี่ย บอกว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าเขียนครั้งเขียนแล้วผลงานมันจะไม่ดีตอนแรกที่พี่จุ้ยพูดแบบนี้ผมคิดว่าพี่จุ้ยจะปลอบใจว่ามันดีเชื่อผมเถอะอะไรเงี้ยไม่ พี่จุ้ยพูดตรงข้ามพี่จุ้ยบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าผลงานคุณจะไม่ดีเพราะมันจะไม่ดีแน่นอนอ้าวเออไม่เครียดเลยเนาะเพราะมันจะไม่ดีแน่นอนก็แปลว่าเราก็เขียนไปเถอะ แต่เดี๋ยวเราค่อยๆปรับไปวันก่อนขึ้นเวทีเรื่องนี้ คุยเรื่องการเขียนเนี่ยกับคุณเอนิ้วกลมซึ่งเป็นนักเขียนในดวงใจผมอีกคนหนึ่งนะก็ระดับ ท็อปของประเทศเราเหมือนกัน คุณเอบอกแต่คุณเอมองว่ามันไม่มีงานเขียนที่ดีหรือไม่ดีหรอกเขียนออกมาเถอะ ดีไม่ดีมันมันเป็น subjective อะมันแล้วแต่จะคนจะอ่านบางอย่างบางคนบอกไม่ดีบางคนบอกดีก็ได้นะเพราะนั้นคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่างานจะไม่ดี มันถามว่าไม่ดีมันคืออะไรไม่มีใครขีดเส้นได้นะว่างานนี้ไม่ดีงานนี้ดี พูดแบบนี้ก็ปลดล็อกเหมือนกันนะ คือเออจริงว่ะ คืองานงานงานผมอะกรรมการอ่านผลงานซีไรต์เขาอาจจะบอกไม่ดีไม่ได้เรื่องเลยตื้นเขินที่สุดอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่กำลังแบบรู้สึก ดาวรู้สึกแย่อ่านแล้วมันโอ้โห มันโดนมากเลยอ่ะมันดีมากกว่าดีอาจจะดีกว่านิยายซีไรต์ก็ได้ไงคือผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งระดับซีไรต์นะแต่ว่ากำลังบอกว่านิยามของคำว่าดีไม่ดีมันขึ้นอยู่คนเหมือนกันหนังสือบางเล่มบอกดีดีผมอ่านแล้วเฉยๆว่ะ แต่บางเล่มคนบอกโหไม่กลวงมากเลยเฮ้ยอ่านแล้วมันได้ข้อคิดเพอเอิญผมผมกำลังหาข้อคิดนี้พอดีอ่ะเพราะนั้นมันมันไม่มีคำว่าห่วยก็ห่วยหมดดีก็ต้องดีทุกคนเนี่ยนะครับ ข้อที่ห้าข้อที่สี่ฮะอันนี้เป็นการเลือกหาเรื่องที่จะเขียนครับ คุณอาทิตย์บอกให้หางี้ หาเรื่องที่เรารู้สึกว่าถ้าไม่เขียนน่ะเราจะรู้สึกจะเป็นจะตายอ่ะ เขาบอกเอาเรื่องนี้แหละมาเขียน คำแนะนำเนี้ยเหมือนกับคำแนะนำของพี่แหม่มวีรพรนิติประภาก็ซีไรต์อีกคนหนึ่ง ผมเรียนมาหมดแล้วนะ <laughs> ใครที่ เปิดคอร์ส เรื่องการเขียนเกือบทุกคนแล้วกันนะเท่าที่ผมรู้นะอาจจะไม่ได้เคลมว่าทุกคนหรือว่าบางคนเปิดแล้วผมไม่รู้ ถ้าผมว่างผมไปเรียนหมดผมชอบการเขียน พี่แหม่มบอกคือคือตอนไปเรียนกับพี่แหม่มเนี่ย คำถามแรกนะไม่ใช่ว่าใครอยากเขียนเรื่องอะไรเอ่อจะเขียนยังไงอะไรเงี้ยพี่แหม่มก็สอนแหละหลักการ แต่พี่แหม่มถามว่าอะไรคือสิ่งที่กัดกร่อนชีวิตเราโอ้โห เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับการเขียนไหมเนี่ย แล้วทุกคนก็แบบโอ้โหพูดกันในในวง เป็นล้อมวงคุยกัน กัดกร่อนชีวิตเหรอ คืออะไรวะ แล้วเชื่อไหมน้ำตาแตกกันกระจายฮะพอพูดไปพูดมาน้ำตาไหลกันเต็มไปหมดเลยมันกัดกร่อนชีวิตพี่แหม่มบอกเรื่องนั้นนะคือเรื่องที่ดีที่สุดที่เราจะเอามาเขียน โอ้โหโดน นะครับเหมือนคุณอุทิศพูดเลยคือถ้าไม่เขียนมันจะเป็นจะตายอ่ะ มันแบบมันต้องเขียนนะเรื่องนี้ต้องบอกอ่ะอะไรเงี้ย ข้อห้านะ การอ่านดีเสมอครับ แต่ ต้องเป็นการอ่านที่อ่านจริงๆไม่ใช่แค่ละสายตาผ่านตัวอักษรหรือหาย่อหน้าที่ถูกใจเท่านั้น อ่านแบบจมลงไปครับอินกับมันลงไป ดีเสมอครับดีเสมอ ผมก็อ่านอยู่นะแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าบางเล่มอ่ะผมก็แค่ละสายตาผ่านตัวอักษรเหมือนกันมีผมไม่ไม่ได้เคว่าผมจะเป็นแบบโหนักอ่านระดับ top อินมันทุกบรรทัดไหมบางอันก็อ่านผ่านๆมี แต่ว่าถ้าถ้าอ่านแบบอินเข้าไปจะดีกว่า ข้อหกครับอันนี้ก็โดนอีกซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน โอ เค อาร์ ปีหน้า การเลือกอ่านอะไรนั้นสำคัญกว่าการได้อ่าน คือ คือเลือกอ่านเนี่ยมันจะเป็นการเลือกสิ่งที่จะเข้าสู่สมองเรา ได้อ่านก็ดีครับดีกว่าไม่อ่านเลย ผมมองแบบนี้ คือตอนนี้ผมอ่านหนังสือเยอะจริงๆยอมยอมรับแล้วอ่านแหลก แต่ปีหน้าเนี่ยผมจะลองเปลี่ยนดูว่าผมจะ selective มากๆ คือจริงๆตอนนี้มีคนถามผมนะว่าอาจารย์อ่านหนังสืออาจารย์อ่านเคยอ่านแบบไม่จบไหมผมก็บอกว่าไม่ค่อยนะ ผมอ่านที่ไรจบทุกทีบอกแล้วถ้าเกิดมันไม่ดีระหว่างทางอาจารย์จะอ่านต่อทำไมคำตอบผมคือผมไม่ค่อยเจอไม่ดีระหว่างทางเพราะว่าก่อนอ่านนะผมดูแล้วดูอีกเพราะผมรู้ว่าผมต้องอุทิศ คือถ้าผมเปิดอ่านแล้วผมจะไม่หยุดอันนี้คือนิสัยส่วนตัวนะไม่ได้บอกเป็นนิสัยที่ดีหรอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูจนกระทั่งผมมั่นใจว่ามันไม่มีหนังสือไม่ดีหลุดออกมา แต่ถึงกระนั้นนะ ผมยังรู้สึกว่า เออเยอะไปปะวะ กำลังคิดอยู่นะว่าตั้ง โอ เค อาร์ ปีหน้าเนี่ยจำนวนเล่มในการอ่านอาจจะลดลง selective มากกว่านี้อีกหน่อยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเพราะนั้นผมว่าการเลือกกันคือการอ่านอะดีเอาเหมือนเหมือนกินอาหารกินอาหารดี แต่ การเลือกว่าจะเอาอาหารอะไรกินเข้าไปอ่ะสำคัญกว่าการได้กินเฉยๆ ถ้าพูดแบบนี้จะเห็นภาพใช่ไหมคือเราไม่กินจังเข้าไปเยอะๆไม่ดีเราน่าจะกินอะไรที่มันมีคุณภาพอ่ะ ข้อเจ็ด นักเขียนควรอ่านงานเขียนของผู้อื่นอยู่อย่างสม่ำเสมอ คือจริงๆนักเขียนควรอ่านอยู่แล้ว แต่อ่านงานเขียนของผู้อื่นเราจะได้ไอเดียไม่ได้เอาเอามาลอกนะครับ เราได้ไอเดียเราได้รู้วิธีการ ต่างๆพวกนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดี อ่ะสำหรับส่วนตัวผมนะผมก็อ่านนะ นักเขียนที่อาจจะเขียนแนวเดียวกับผมอะไรเงี้ยไม่ได้อ่านเพื่อแข่งขันเลยนะ แล้วแล้วจริงๆแล้วนักเขียนที่เขียนแนวเดียวกับผมโอ้เขียนก็ดีเยอะแยะมากมายฮะ bestseller ต่างๆนานาแต่มันมันได้ฝึกฝนนะ ผมว่า ผมก็ไม่เคยลอกสไตล์ใครแต่ว่ามันจะซึมเข้าไปเองว่าอ๋อการเขียนที่มันมีตัวอย่างจับต้องได้เนี่ยมันทำให้น่าอ่านอย่างนี้นี่เองนะ เออเราน่าจะมีตัวอย่างบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ข้อ แปด ครับ อยากเข้าใจชีวิตให้ดีขึ้น เราต้องเขียนมันออกมาครับ คือมีมีคนเคยเปรียบเทียบว่าการเขียนคือการเรียบเรียงความคิดที่ดีวิธีหนึ่งเลย ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเลยว่าฉันทำอะไรเขียนออกมา อันนี้ไม่ได้เขียนเพื่อจะทำเป็นหนังสือนะ ไม่ได้เขียนเพื่อจะโชว์ใครด้วยซ้ำแต่เขียนเพื่อเรียบเรียงความคิด ใครที่รู้สึกว่าความคิดมันสับสน ความคิดมันวุ่นวายลองดูนะครับ ถ้ามันไม่ work ก็แค่ใช้เวลามันไม่กี่นาทีหรอกครับ แต่ถ้ามัน work เนี่ยมันช่วยเราได้นะครับ ยังไงวะเนี่ยค่อยๆเขียนอธิบายความคิดเราออกมาว่าที่เราคิดแบบนี้ เพราะเราคิดแบบนี้ หรือว่ามันจะเป็นแบบนี้ลองเขียนดูแล้วเดี๋ยวบางทีมัน get นะครับบางทีมัน get get ก็คือมันมันจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ข้อ เก้า ครับ นักเขียนที่ดีเนี่ยต้องไม่กักกั้นเส้นทางของนักเขียนรุ่นใหม่ฮะแต่ควรส่งเสริมสนับสนุนให้นักเขียนเหล่านั้นก้าวไปข้างหน้าได้ ผมว่าผมว่าวงการนักเขียนผมเอาอย่างนี้ต้องต้องเขาเรียกว่าออกตัวไว้ก่อนว่าก็ตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในวงการนักเขียนอะไรมากมาย แต่เอาเป็นว่าเฉพาะที่ผมเจอ ผมว่าเป็นวงการที่น่ารัก น่ารัก คือผมอาจจะเจอคนดีๆเยอะก็ได้นะ คือเดี๋ยวบางคนบอกไม่จริงอาจารย์ ผมอยู่ในวงการมานาน ผมรู้ ผมไม่ได้น่ารักอย่างที่อาจารย์บอก อันนั้นคือผมไม่ทราบแล้วกันนะ คือนักเขียนที่ผมเจออ่ะมีแต่คนที่ถ่ายทอด คนที่บอก หลายๆคนเนี่ยเป็นเป็นคนที่ผมติดตามอ่ะผมยกตัวอย่างพี่จุ้ยเงี้ยบอกหมดครับ อาจารย์เขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บกผมเนี่ยบกผมก็เป็นนักเขียนหลายๆท่านเนี่ย แนะนำบทหมด คุณเอ๋นิ้วกลมก็เรามาเล่าให้ฟัง คือผมว่าเนี่ยคือนักเขียนที่ดี ก็คงมีบ้างละมั้งครับ มันคงทุกวงการน่ะที่แบบไม่เอาฉันไม่บอกเธอหรอก เดี๋ยวเธอได้เทคนิคไปแล้วเดี๋ยวเธอจะมาเขียนดีกว่าฉัน แล้วเดี๋ยวเธอจะมาแซงฉันอะไรเงี้ย อาจจะมีแหละนะวงการทุกวงการไม่ใช่แค่นักเขียนหรอกผมก็ต้องมีว่ามีแบบไม่ค่อยแบบต้องการปิดกั้นเส้นทางคนใหม่อะไรเงี้ย แต่ผมว่าส่วนน้อยนะ เท่าที่ผมเจอผมยังไม่เคยเจอคนแบบนั้นเลยนะครับ ข้อสิบ นักเขียนต้องทำงานอย่างสม่ำเสมอมีวินัยมีความอดทนรู้จักเฝ้ารอครับ ผมไม่รู้นะ คือผมเป็นคนที่ชอบทำผมเลยไม่อยากใช้คำว่าวินัยสำหรับผมเนี่ยวินัยมันคือการฝืนทำในสิ่งที่มันไม่อยากทำแต่ว่ามันดีกับตัวเราอะส่วนใหญ่ผมมักจะใช้คำว่าวินัยในในทิศทางนั้นมากกว่า การทำสิ่งที่เราชอบผมว่าทำสิ่งที่เราชอบมันไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย มันไม่รู้ดิเขาจะเรียกวินัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราเราเรามักจะไม่ใช้ว่าเรามีวินัยในการดูซีรีส์ Netflix อะไรเงี้ยถูกป่ะจริงๆคุณดูทุกวันเงี้ยคุณคุณไม่เคยบอกตัวเองว่าคุณมีวินัยในการเล่น Facebook เล่นโซเชียลมีเดียถูกป่ะเพราะคุณเล่นเป็นประจำอยู่แล้วเนาะแต่ anyway กลับมาที่นักเขียนเนาะผมว่าหัวใจของนักเขียนคือสม่ำเสมอเขียนบ่อยๆ คุณเห็นนักเขียนหลายๆคนจะเป็นแบบนั้นนะ คุณเอ๋แล้วกันนะนิ้วกลมเนี่ยเขาเขียนไม่ใช่เขียนหนังสือด้วยด้วยซ้ำนะครับเขียน status ใน Facebook เขียนทุกวันผมเห็นเขียนทุกวัน อีกอันนึงคือความอดทนรู้จักเฝ้ารอเนี่ยความหมายของคุณอุทิศที่เขียนหนังสือเล่มนี้คือว่าคือไม่ต้องไปรีบเร่งว่าเขียนวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะมีคนตามเป็นล้านอะไรเงี้ยไม่ครับ เขาเล่าให้ฟังนะว่าหนังสือบางเล่มเนี่ย มันใช้เวลานานมากนะกว่าที่มันจะ ดังขึ้นมา มันไม่ใช่เขียนแล้วดังทันทีนะใช้เวลาระดับหนึ่ง ถ้าเปรียบเทียบแบบ อันนั้นก็สุดโต่งไปหน่อยนะ แวนโก๊ะมั้ง ที่เขียนภาพอะในตลอดชีวิตเขาภาพเขาไม่ดังสักภาพมาดังระดับโลกหลังจากเขาไม่อยู่แล้วซึ่งก็ก็น่าเสียดายนะแต่ก็นั่นก็ ก็ก็อาจจะนานไปหน่อย รู้จักเฝ้ารอคือประมาณนี้นะครับ อ่ะคราวนี้มาต่อข้อ ถัดไปนะครับข้อที่ สิบเอ็ดนะครับหนังสือจะเหมือนจะเป็นจะจะเป็นเหมือนหลักวิชาในการเขียนเป็นห้องเรียนจะทำให้เราอยากเขียนและจะทำให้เราเขียน ก็อีกครั้งนะครับ คนเขียนต้องอ่าน เพราะไม่อ่าน ไม่รู้นะบางคนก็บอกไม่เคยเห็นนักเขียนคนไหนไม่อ่านหนังสือ แต่แต่อาจจะมีก็ได้นะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมอ่านเยอะอะ มีคนก็ถามว่าทำไมเขียนได้เยอะผมว่ามันไม่มี input อะ output มันออกยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านนอกจากได้ input ได้ไอเดียแล้วเนี่ย มันได้หลักวิชาไปด้วยมันเหมือนได้เรียนคอร์สการสอนการเขียนโดยที่ไม่มีใครมายืนบอกว่านพดลเขียนอย่างนี้สิอะไรเงี้ยไม่ คืออ่านไปเรื่อยๆจะรู้สึกรู้จักสไตล์รู้จักแนวทาง เน้นอีกทีนะอย่าไปก๊อปใครเพราะว่าผมว่าตัวเราเป็นเป็นตัวเราได้ดีที่สุดละ ถ้าคุณก๊อปคุณจะกลายเป็น เบอร์สองเสมอ คือคือผมไปก๊อปวิธีการเขียนแบบคุณเอนิ้วกลมผมไม่มีทางเขียนได้ดีเท่าคุณเอหรอก แล้วมันก็ไม่เป็นตัวตนด้วยมันดูเหมือนกับพยายามจะเป็นของปลอมอะซึ่งซึ่งไม่ work หรอกแล้วเราแล้วเราก็ไม่สนุกกับการเขียนแบบนั้นหรอก นั้นอ่านหนังสือเป็นหลักวิชาเป็นห้องเรียนนะได้ฝึก แล้วจริงนะอ่านแล้วอยากเขียนจริงแล้วทำให้เราเขียนได้จริง สิบสองนะครับ เราจะเป็นนักเขียนไม่ได้ถ้าเราไม่เป็นนักอ่านมาก่อนอ่าอันนี้เป็นข้อสรุปที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเลยครับว่านักเขียนต้องอ่านนะครับก็ก็ชัดเจนอยู่ในตัวของมันเองนะครับ และข้อสุดท้าย สิบสาม ครับการอ่านและการเขียนจะทำควบคู่ไปตลอดเส้นทางของการทำงานของนักเขียนก็เป็นสิ่งยืนยันนะครับว่า นักเขียนจะหยุดอ่านไม่ได้นะครับ ถ้าหยุดอ่านก็อาจจะไม่ได้เขียนนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่อยากเป็นนักเขียนท่านก็ได้ไอเดียในการเขียนเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเราเราไม่ว่าเป็นจะเป็นหรือไม่เป็นนักเขียนเราต้องเขียนอยู่แล้วนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.